สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ลุงก็จะพาไปชมบรรยากาศ กางเต็นท์นะครับ วันนี้ลุงทริปนี้ลุงไปกางเต็นท์ที่ภูลังกาจังหวัดพะเยาครับ พื้นที่เรากางมันก็จะเป็นพื้นแผ่นวีว่าบอร์ดครับก็จะกางง่ายหน่อยครับไม่ใช่พื้นดินครับเพราะเราเลือกที่แบบจะได้มองวิวได้สวยๆครับ ช่วงนี้ก็ชมบรรยากาศท้องฟ้าสดใสมากนะครับ วันที่เราไปกางนะครับ อากาศดีมากครับ ช่วงที่กางนี่คือช่วงเที่ยงนะครับแดดนี่เปรี้ยงเลยแต่ว่ามันไม่ร้อนครับเห็นไหมครับ นะครับ แดดจ้ามากเลยครับแต่ว่าอากาศไม่ร้อนเพราะว่าลมพัดเย็นสบายมากครับกางไปกางมาก็เสร็จเรียบร้อยครับทีนี้ก็จะมาดูบรรยากาศช่วงเย็นๆช่วงเย็นแล้วก็ ดูวิวนะครับสวยๆครับ
หากเหนื่อยใจก็เดินหนีไปให้ไกลผู้คนที่วุ่นวาย
เนี่ยครับ นั่งเฝ้าดูบรรยากาศครับช่วงเย็นตะวันตกดินครับอันนี้ครับ
หากเหนื่อยกายก็ลองพักลง
ด้านหลังเราก็จะเป็น
ตรงที่ใจมันผ่อนคลาย
ทางทิศตะวันตกครับด้านหน้าเราเป็นทิศตะวันออกนะครับ
หากวันนี้ชีวิตที่ฝัน
พรุ่งนี้เช้าเราจะมาดูพระอาทิตย์กันนะครับตรงนู้นเลย
มันยังไม่เป็นดังใจ ไม่เป็นไรค่อยเริ่มกันใหม่ พรุ่งนี้
ช่วงเย็นรับประทานอาหารนะครับกับข้าวแล้วก็สั่งแถวนี้แหละครับเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้เตรียมเครื่องมือทำอาหารมาครับสั่งกับข้าว ด้านโน้นครับทิศตะวันออกครับที่เห็นตรงโน้น อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนกลางคืนครับไปฟังกันครับ กลางคืนคืนนี้ เป็นผู้ประสบภัยครับพายุมาครับฝนตกลมแรงมากครับ ดีนะเต็นท์ไม่ปลิวครับดีมากโชคดีมากนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีที่ยึดครับกลางแบบพื้นแผ่นปูนครับแต่ว่าลมแรงมากนะครับดูครับโอ้โหเป็นผู้ประสบภัยนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอนเช้าครับ ปรากฏว่าทริปนี้ที่เราไปภูลังกาครับไม่มีน้องหมอกไม่มาตามนัดครับน้องหมอกไม่มาครับแต่ได้บรรยากาศที่เย็นสดชื่นครับ สบายๆครับอย่างเงี้ยครับ นี่คือบรรยากาศตอนเช้าครับ พอเราตื่นมาเปิดดูโอ้ น้องหมอกไม่มาครับไม่มีหมอกครับ แต่ได้บรรยากาศที่ สวยๆแบบนี้ครับเย็นสดชื่นอย่างเงี้ยครับ โอ้ <laughs> ไอเราก็คิดว่าจะมีหมอกปรากฏว่าไม่มีหมอกครับ ก็ได้บรรยากาศไป สดชื่นสบายๆไปครับเนี่ยครับทริปนี้ลุงก็ไปกัน3คนครับมีลุง มีป้าแล้วก็มีหลานคนนึงนี่ครับ ช่วงนี้เราก็ตอนเช้าเราก็เลยออกมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอรับบรรยากาศตอนเช้าไปครับ อากาศเย็นสบายๆเลยครับ นี่ครับวิวตอนเช้าครับ บรรยากาศดีมากเลยครับที่นี่ภูลังกานะครับจังหวัดพะเยาครับ
หากเหนื่อยใจก็เดินหนีไปให้ไกลผู้คนที่วุ่นวาย
มีโอกาสว่าจะต้องกลับไปกางเต็นท์ใหม่นะครับเพราะว่าไปรอบนี้ไม่ได้หมอกครับ ยังไงต้องกลับไปใหม่อยู่ดี
หากเหนื่อยกายก็ลองพักลง
<laughs> เอาละครับ
ตรงที่ใจมันผ่อนคลาย
ขอบคุณมากนะครับที่ ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับ
หากวันนี้ชีวิตที่ฝัน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
มันยังไม่เป็นดังใจ ไม่เป็นไรค่อยเริ่มกันใหม่ พรุ่งนี้